ทำไมหมอบิ๊กถึงลาออกจากโรงพยาบาลรัฐบาลนั่นก็คือระบบที่มันมีความไม่ยุติธรรมบางอย่างครับอย่างการจัดเวรคือตอนนั้นเนี่ยหมอต้องอยู่ทั้งเวรวอร์ด และเวรห้องฉุกเฉินหรือว่า ER ประมาณเกือบ15วันต่อเดือน สมมตินะคะว่าถ้าวันจันทร์คุณอยู่เวร แล้วทั้งคืนเนี่ยมันยุ่งคุณก็จะไม่ได้นอนใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยวันอังคารเช้า8โมงคุณก็ต้องไปทำงานต่อต้องตรวจคนไข้ต้องราววอร์ดทั้งที่คุณไม่ได้นอนทั้งคืนแบบนี้แล้วคุณก็จะได้นอนในคืนวันอังคารแล้วคืนวันพุธคุณก็จะต้องอยู่เวรอีกแบบนี้ครับมันจะหมดแรงแล้วก็ไม่ไหว สำหรับตัวหมอนะหรือถ้าแย่ไปกว่านั้นถ้าสมมติว่าคุณอยู่เวรวันอาทิตย์แล้ววันอาทิตย์เนี่ยมันยุ่งทั้งวันแสดงว่าคุณก็ต้องเดินไปเดินมาจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นในวอร์ดใช่ไหมครับหรือบางทีอาจจะไม่ได้นอนทั้งคืนแล้วถ้าวันจันทร์เนี่ยคุณต้องทำงานตั้งแต่8โมงคือไม่ได้พักอยู่แล้วคุณต้องทำงาน8โมงเช้าวันจันทร์อย่างเงี้ยใช่ไหมครับกลายเป็นว่าวันอาทิตย์ทั้งวันเนี่ยแทบจะไม่ได้พักเลยทั้งวันทั้งคืนแล้วก็วันจันทร์เนี่ยต้องไปทำงานทำงานเสร็จถึงจะได้กลับเข้าไปนอนอย่างเงี้ยครับมันก็จะกลายเป็นว่าร่างกายเราก็จะไม่ไหว สำหรับตัวหมอนะแล้วพอทำอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยสุขภาพมันก็จะแย่ลงไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายหรือว่า สุขภาพจิตนะครับแต่ต้องใบ้ก่อนนะครับว่าความไม่ยุติธรรมเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการจัดเวรของเพื่อนรุ่นเดียวกันหรือว่ารุ่นพี่ที่ติดติดกันเลยหรือว่ารุ่นน้องที่ติดติดกันเลยเนี่ยก็ไม่ใช่เหมือนกันครับแล้วตอนนั้นเนี่ยเราก็ติดตามเรื่องของศาสตร์เวชศาสตร์ชะลอวัยหรือว่า anti aging เนี่ยแล้วรู้สึกสนใจอยากเรียนก็เลยลาออกเพื่อมาต่อปริญญาโทด้านนี้ครับเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นอาหารหลักอาหารเสริมหรือว่าการออกกำลังกายการ รักษารูปร่างของเรานะครับแบบเนี้ยแล้วเราก็ชอบคอนเซปต์ของเวชศาสตร์ชะลอวัยมันเหมือนกับว่าทำให้เราเนี่ย อายุเยอะขึ้นแบบมีสุขภาพที่ดีหมายถึงว่า ไม่ใช่อายุเยอะขึ้นแล้วร่างกายงอมดูทรุดโทรมไปแบบนี้ครับใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเวชศาสตร์ชะลอวัยก็พิมพ์ไว้ได้เลย